เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม God of War สอง นะครับ เส้นทางก็ใกล้จะมาถึงจุดจบของเกมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนว่ารอบๆนี่จะเกิดการ slow ไปหมดนะครับ โอเค เอาเฮ้ย เดี๋ยว ลงมาทำไมเนี่ย ขึ้นมาตีอันนี้ก่อนดิ ต้องแก้ไขปริศนาก่อนนะครับ อันนี้เป็นลำแสงที่ออกมาจาก Sister of Fate ต้องตีแหก เอาละครับ เรียบร้อย มีระฆังนะครับ ด้านซ้ายนี่คือนาซุส แล้วก็มีคนบอกว่ามันจะมีของอยู่มุมซ้ายนะครับ ด้านหลังกับมุมขวาด้านหลังเนี่ย แต่ว่าเราต้องมาทำการแก้ปริศนาตรงนี้ก่อนนะครับ ทำไงไม่ได้ลืมแล้ว น่าจะเป็นหมุนตรงนี้ไหม โอเค มาหมุนตรงนี้ให้เข้าล็อกด้านล่างก่อนครับ เรียบร้อย ลำดับต่อไปก็มาสับสวิตช์ตรงนี้ สับดิเฮ้ย โอ้ไม่ยอมสับเมื่อกี้ เอาใหม่ สับยานิดนึงเอ้ย มาดิ เออ เรียบร้อยครับ เมื่อมันเข้าล็อกก็เราจะสามารถหมุนที่ตีระฆังได้ เพื่อไปเก็บของ หมุนมาก่อนประมาณนี้ โอเค slow ไว้ slow ไว้ก่อน แล้วก็มาเกาะตรงนี้ครับ ทันหรือเปล่าเนี่ย ให้ไวให้ไว น่าจะทันอยู่มั้ง โอเค มีสามกล่องนะครับ เขาบอกว่ามันจะมีทั้งหมดหกกล่อง มันน่าจะอยู่ด้านซ้ายสามนะครับ ด้านขวาสาม โอเค มีเป็นขนนกอันนึง แล้วก็ที่เหลือนี่เป็น Red Orb เรียบร้อย แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวไปเก็บอีกฝั่งนึงครับ สำหรับ part นี้ก็จะเก็บของแบบละเอียดนิดนึง เพราะว่ามันใกล้จะจบเกมแล้ว หมุนมาหมุนมา ประมาณนี้ slow เวลาไว้ก่อน แล้วก็ไต่ขึ้นมา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่น่าจะทันว่ะรอบนี้ มันเสียเวลาไปนิดนึง มันไม่ยอมเกาะไปเฮ้ยโอเค เดี๋ยวลองใหม่อีกรอบนึงนะครับ เมื่อกี้พลาดไปนิดนึง น่าจะทันอยู่ โอเค แล้วก็มาทางนี้ นี่ไง เจอแล้วสามกล่อง โอ้ มีกล่องขาวสองกล่องเลยครับ นี่ไงกองนายเรียบร้อย health upgrade เยี่ยมมาก เพิ่มมาเก็บเก็บจะเต็มนะครับ แต่ว่าไม่เต็ม อีกกล่องนึงคืออะไร อีกกล่องนึงเป็น Red Orb โอ้โห ตอนแรกนึกว่าจะเป็นขนนกฟีนิกซ์เสียดายไม่ได้ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเรามาแก้ไขปริศนากันเลยครับ ฝั่งด้านขวาตรงนี้นี่จะเป็นระฆังของโคโนสนะครับ โอเคทำการสำรวจแล้วก็สั่นระฆังก่อน ตรงนี้เราต้องไวนิดนึง slow เวลา แล้วก็บินมาทางนี้ แล้วก็ลงตรงนี้เลย เฮ้ย ลืมหมุนระฆังกลับมา เฮ้ย ได้แล้วนี่หว่า โอเค ได้อยู่ได้อยู่ น่าจะทันอยู่นะครับ เมื่อกี้ดูผิด นี่จัดไป เรียบร้อยครับ หน้าของ Sister of Fate ล้าวแล้ว ทีนี้ก็ลงมาหมุนระฆังไปที่ตรงกลางก่อน หมุนมา เอามาไว้ตรงนี้โอเค ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ทำการตีหน้ามันให้หักเหมือนเดิม <laughs> เอาที่ดังหักเอ้ยกระโดดลงมาเฉยเอาใหม่ดิ รู้สึกว่าจะเล่นการกระโดดพลาดไปเยอะเลยตอนนี้ ขึ้นมา กด อาร์ หนึ่ง ใช่ไหมโอเค เตรียมตัวเรียบร้อยทีเดียวอยู่ แหกเลยนะครับ เป็นการเปิดทางเพื่อเข้าสู่ด้านใน ด้านซ้ายด้านขวาไม่มีของนะโอเค มาด้านนี้ก่อนเลยกัน ไอ้ตรงนี้เข้าได้ครับ ส่วนตรงนี้มีเป็นเมจิกไม่ต้องเติมแล้วรู้สึกว่าจะเต็มอยู่ ไปกันต่อเลยดีกว่า รีบเปิดรีบเปิดเอ้ย จ้าเรียบร้อย ข้างหน้านี่เป็นห้องโถงใหญ่ครับ โอเคล่อนมา อันนี้เป็นบัลลังก์ของลัคเคซิส เป็นหนึ่งใน sister นะครับทั้งสาม เป็นตัวที่เคยคุยกับเรานั่นแหละที่แบบว่าชอบโชว์เต้าข้างหนึ่ง <laughs> ล่อนมาเลยครับรอบนี้จะได้เห็นเต้าแบบเป็นๆแล้ว แต่ว่าต้องเซ็นเซอร์นะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหา เราคาดหวังในตัวนายมาก หลีกทางไป
Your resolve is admirable, even if it is
น่านับถือที่นายพยายามแก้ไขชะตาตัวเอง
None can
แต่ว่าชะตาที่กำหนดแล้วไม่อาจเปลี่ยนได้
We sisters
พวกเราคือผู้ควบคุมชะตาของทุกๆคน
I who deemed that the
และเราเองที่เป็นคนกำหนดให้ไททันแพ้ในมหาสงคราม และฉันก็เป็นคนให้นายมาได้ไกลขนาดนี้ และโชคชะตาของนายก็ไม่สามารถฆ่าซุสได้หรอกนะ เธอไม่ได้ควบคุมชะตาฉันอีกต่อไปแล้ว
Has filled you with her
ฉันรู้ว่าไกอาเนี่ยยุยงให้นายกับเรื่องหลอกลวงทั้งหลาย ฉันเตือนไว้ก่อนว่าให้ฉันผ่านไปเถอะนะ
Always amused us.
นายมักจะทำเหมือนกับพวกเราเป็นตัวตลกเสมอเคโทส และมนุษย์อย่างนายจะได้รู้ว่า ไม่มีพลังใดแข็งแกร่งไว้กว่าเทพแห่งโชคชะตา ถ้านายกล้าท้าทายเรา นาย จะต้องตาย อยากเจอก็ลองดูเดี๋ยวรอบนี้จะกระทืบผู้หญิงให้ดู อะไรฮะจะเอาเหรอมาเลย ไม่อยากจะทำนะครับ แต่เมื่อเธอมากล้าต่อตอนกับรอนเทพต้องจัด <laughs> กล้าต่อตอน ได้สับใหม่ไปเลยทีเดียวลิ้นพันไปนิดนึงเฮ้ยอะไรโอ้โหโดนว่ะ แต่ว่าไม่แรงเท่าไหร่ บล็อกก่อน ไม่เท่าไหร่นี่หว่าท่ามันชิวๆอยู่นะครับ ปั่นไปปั่นไป พลังมาพลังมา เตรียมตัวโอ้โหโอ้ยตีเข้าไป บล็อกก่อน เติมพลังไป เตรียมตัวอีกหนึ่งที ใช้ท่าดีไหมเนี่ยตีจัดท่าไปเลยครับทิมทิมทิมโดนหรือเปล่าเนี่ย มันหนีไปก่อนไม่น่าจะโดนว่ะโอ้แต่ว่าทีสุดท้ายมีร่วงครับ เจอสายฟ้าดีกว่า โอ้โหโอ้โหโดนลืมไปกิ้งไปเมื่อกี้บล็อกไม่ทันเลยทีเดียวครับทำอะไรทำอะไรฮะ แม่สาวน้อยนี่บล็อกสวนล่วงไปครับผมต่อด้วยสายฟ้าต่อเลย อะไร บล็อกอย่างเดียว โอเคจะหนีไปไหนล่ะแน่จริงก็เข้ามาเดี๋ยวจัดท่าเลยดีกว่าจัดท่าไปเลยครับ ของมันมีแบบเต็มๆอยู่พอดีมันต้องจัดนี่ตีเข้าไปโอ้โหปั่นพลาดไปนิดนึงไม่เป็นไรคืนก่อน บล็อกไว้สวนโดน ตามด้วยสายฟ้า จะขึ้นไปไหนตามโอ้โห ไม่โดนแต่ว่าจังหวะสุดท้ายได้อยู่ มันมีสวนมาเป็นระยะนะครับแต่ว่าชิวๆอยู่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ทีตาพี่ไปน้องตีเข้าไปโอ้โหมีท่าใหม่มาแล้วครับรอบนี้ โอ้ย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  มาได้มาได้เอ้ยโอ้โหว่าจะแลกสักหน่อย กดจังหวะผิด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเคเอ้ยบล็อกไม่ได้ มันต้องถูกจังหวะถึงจะได้บล็อกเอาไว้ก่อนโอ้โหโอ้โห เริ่มผิดจังหวะว่ะ เวลาเห็นเต้าแล้วแบบผมแบบใจสั่นนะครับโอเครอบนี้ได้ ต่อด้วยสายฟ้าตามด้วยท่าเล็กเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเอาท่านี้ไปก่อนทิมทิมเฮ้ยรัวๆย่ากระทืบไปเป็นไงบ้างวันนี้โอ้โหไม่มีสะเทือนนะครับบินขึ้นไปอีกแล้ว มาเลยยืนรอแรกอยู่ ไม่กลัวไม่มีกลัวอยู่แล้ว เป็นยังไงมีสะดุ้ง ทำอะไรทำอะไร ขึ้นไปข้างบนเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เท่าไหร่ เจอพลังนี้หน่อยโดนหรือเปล่าเนี่ยลองดูครับน่าจะโดนอยู่มั้งโอ้โห เฮ้ยท่านี้น่าจะแรงขึ้นก่อนขึ้นก่อน ขึ้นนี่ก่อนเว้ย ไม่เสี่ยงดีกว่าท่านี้ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะแรงครับ โอเคบินไปเรื่อยๆล่อนหลบล่อนหลบ ล่อนหลบมา เมื่อไหร่จะลงเนี่ย สงสัยว่าผมต้องไปสะท้อนพลังนะครับ รออย่างนี้ก่อน มาเลยเอาเฮ้ยโอ้โหเทท่าสายฟ้าหลบก่อน หลบมาตรงนี้ ซ้าย ขวาเออหลบแค่นี้แหละใกล้ๆนี่แหละวะ โอเคเดี๋ยวรอบล็อกรอบล็อก เตรียมตัวเออถึงเจอแบบนี้ ทีนี้ตาพี่บ้างจัดไปรัวๆโอ้โหบินขึ้นอีกได้บินนิดเดียว แสดงว่าใช้แบบนี้ไม่ได้ครับไม่ได้ผล เดี๋ยวพอท่านี้หมดก็เราจะต้องกระโดดลงไปด้านล่าง หลบก่อนโอเค ป่ามาเก็บตัวสวนพลังล่วง ทีนี้แหละชุดใหญ่อย่าหนีอย่าหนี กระโดดปันปั่นก็ไม่ค่อยโดนว่ะเดี๋ยว ธนูดีกว่าเออยิงธนูก็ได้ดีกว่าเอออย่างนี้ก็ง่ายดีครับลืมไปปีธนูแต่ไม่ได้ใช้ จะขึ้นไปไหนยิงรัวๆยิงรัวๆโอ้โหมีสวนพลังมา จัดต่อไม่เสียดายของล่วงครับ โอเคทีตาพี่บ้างนะน้อง ไม่ได้ไม่ได้โอเคอยู่ใกล้แบบนี้น่าจะได้อยู่ครับบินมาปั่นบินมาปั่นปั่นปั่นเข้าไป ขออีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งปั่นรัวๆปั่นรัวๆเรียบร้อยครับผม แล้วไปสลบอะไรกลางอากาศเนี่ยเฮ้ย ลงมาสลบข้างล่างดิจับไปจับกลางอากาศแม่งเลยไป อย่ามาเก่งกับพี่ พี่ที่จัดการมาหลายคนแล้วสาวๆเนี่ย
Defy fate!
เรียบร้อยบังอาจต่อกรกับข้าเหรอ เตรียมตัว
For we have woven the events of your life.
เราจะย้อนไปยังช่วงเวลาของชีวิตนาย มาดูดิว่ามันจะทำอะไรได้บ้าง เหมือนจะเปิดกระจกแล้วก็เรียกใครมาคนนึงครับ
That life is at an end.
และตอนนี้ชีวิตแกจะต้องจบ มันย้อนเรากลับมายังช่วงที่เรากำลังตีกับเอลิสอยู่นะครับ เราคือผู้ควบคุมชะตาเจ้ามนุษย์โง่
With a whim, we can end
เราเท่านั้นที่เป็นฝ่ายที่กำหนดชีวิตแก ว่าจะให้ตาย
allow you to live.
หรือว่าจะให้แกอยู่
Search your memory, Kratos.
ลองใช้ความคิดดูให้ดีเคโทส
Which you stand on
ดาบที่แกกำลังยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ย
against
เป็นดาบที่ได้รับชัยชนะจากการกำจัดเอลิส และถ้าเกิดว่าแกไม่มีมันแล้วแล้วก็ ในวันนั้นเอง แกนี่แหละที่จะเป็นฝ่ายต้องตายไม่ใช่เอลิส
past
เราสามารถที่จะเปลี่ยนชะตาของแกในอดีตและก็ในอนาคตได้ นี่แหละคือพลังของเทพแห่งโชคชะตาจำเอาไว้ อย่างนี้มันขี้โกงกันดีกว่า โอ้โห ได้ได้ เคโทสไม่มีกลัวอะไรอยู่แล้ว มาเลย เรียกแต่ตัวกระจอกมาอย่างนี้จะไหวเหรอเฮ้ย เตรียมตัวได้เจอท่านี้เลยทิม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 รัวๆ ได้จริงก็เข้ามาสิวะ หลบก่อนโอ้โห แต่ว่าพลังมันน่าจะสวนได้อยู่ครับ ต้องใจเย็นๆนิดนึง ด้านขวาก่อนตีเข้าไป ไม่เท่าไหร่นี่เฮ้ย เอาตัวโหดมาหน่อยดิ อ๋อหรือว่าจะต้องให้ใช้ธนูนี่ใช้ธนูดีกว่าเพราะว่าเวลาฆ่าทีนึงนี่จะได้เกรดเวทเป็นหลักนะครับ โอเคมาเยอะๆหน่อย มีการสวนเหรอจะสวนเหรอมาเด้ พลังมาแล้วพลังมาแล้วโอ้โหบล็อกไม่ได้ดีกว่าหรือว่าผิดจังหวะน่าจะผิดมั้ง เอาใหม่เอาใหม่เจอท่านี้ดีกว่าปั่นรัวๆ ตีเข้าไป ยิงธนูยิงธนูโดนหรือเปล่าเนี่ยกระโดดมายิงระยะประชิดได้หรือเปล่าวะ ไม่น่าจะได้มั้งเอาใหม่ตีชกตรงนี้แหละน่าจะโดนมันอยู่ โดนหรือเปล่าไม่รู้กระทืบไปก่อน เคตายชุดหนึ่ง จัดไปอีกหนึ่งชุด โดนไหมน่าจะโดนไหมเฮ้ยย่ากระเด็น เดี๋ยว ต้องเจอท่าธนูต่อ เฮ้ยปีล็อกตัวนู้นดิ ยิงไป โดนอยู่โดนเฉียวๆถักทางนะครับ ได้แค่สามสี่ฮิต โอเคตีสวนไป โผล่มาแล้วใช่ไหมกระโดดยิงต่อ อันนี้อะไรไอตัวเล็กเดี๋ยวมานี่ จับเหวี่ยงไปที่มันได้หรือเปล่าเนี่ยนี่เหวี่ยงไปเออได้อยู่เฮ้ย จับซัดแล้วก็เหวี่ยงใส่ ต้องระวังหล่นนิดนึง ต้องระวังหล่นแล้วก็ต้องระวังดาบพังนะครับโอเคมานี่ ขอยืมหน่อยจัดไป ไอพลังนี้จะทำลายดาบนี่หว่าต้องรีบฆ่าแล้ว โอเค จับมานี่ก่อน ซัดพื้นแล้วก็เหวี่ยงใส่ไม่ค่อยโดนว่ะโอเคแต่ว่าจังหวะนี้ผมน่าจะปั่นมันได้อยู่ปั่นเข้าไปครับ อย่ามาทำลายดาบอย่ามาทำลายดาบนี่เปิดท่าเล็กเลยเตรียมตัวเรียบร้อยครับผมอันนี้ เก่งเหรอเฮ้ย ลาไปก่อนครับนี่จ้วงอกเว้ย จ้วงไป มันต้องเอาให้เละ ไม่ได้กระทืบแต่ผู้ชายเป็นอย่างเดียว ผู้หญิงพี่ก็ฆ่าได้น้อง <laughs> ต้องทำเสียงหล่อๆนิดนึงเวลาฆ่าผู้หญิง จะได้ดูแมนๆ <laughs> สรุปเลยคือดาบไม่พังนะครับยังได้อยู่ ถ้าเราพลาดก็คือว่าเราจะไม่มีดาบ แล้วเราก็จะต้องจบ เรียบร้อยล่างมือนี่แหละ ล่วงลงสู่ก้นทะเล เอาไม่ล่วงเว้ย ลอยขึ้นมานะครับ แต่ว่าติดในกระจกเออมันอยู่ตรงนั้นแหละ ออกไม่ได้เลย <laughs> บางอาจมาด่าว่าเราโง่ เร็วมากๆ
This power was never meant for a mortal like you!
พลังของข้า นายไม่สามารถต่อกรได้หรอกเดี๋ยวก็รู้ เราจัดการพี่น้องมันไปชุดหนึ่งแล้วนะครับ ยังมีน่าจะโผล่มาอีกโอ้โหโอ้โหกำลังดูตัวนู้นอยู่โอ้โหโอ้โห อะไรนักหนาล่ะโอ้มีลุมมีลุม มันมีทั้งหมดสามคนนะครับพี่น้องแห่งโชคชะตาเนี่ย ยิงไปยิงไป ผมจะเข้าไปตีตัวนู้นดีหรือบ้างหรือเปล่าเนี่ย ไอตัวนู้นนี่วุ่นวายตลอดไม่เป็นไรเราเอาพี่สาวมันก่อน ตัวไหนพี่สาวน้องสาวไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันจับไปก่อนโอ้โหบล็อกไว้โอ้ยบล็อกไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆมันจะมีการตีที่ดีขึ้น ไอ้ท่าสีเขียวนี่มันหลบยังไงวะเนี่ยท่าสีเขียวที่พื้นเนี่ย ไม่เป็นไรสวนไปแล้วกัน โอ้โหโอ้โหโดนอีก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยิงธนูไปล่วงครับผม ยังไงเนี่ยสโลว์อ่ะโอเค แล้วยังไง ออกมาค่ายตัวนี้โอเค มึงยังมีหน้าจะออกมาปีหน้าจะออกมากระโดดปั่นรัวๆเป็นไงล่ะล่วงครับล่วงแล้วครับผม โอเค กระจกล้าวดิเออต้องตีให้แตก มันจะได้หายไป โอเคเดี๋ยวจัดการนี้ก่อน เรียบร้อยครับแตกไปบานหนึ่งลงมานี่อุ้ยลืมกัน โทษทีลืมกัน ตาพี่ตาพี่บ้าง ไม่เท่าไร damage กระจอกแบบนี้ อย่ามาต่อกรกับพี่น้องนี่เจอท่านี้ไป โอ้โหพลาดจังหวะหนึ่ง ยิงธนูต่อ ขึ้นไปไหนมาดิเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว มียิงเลเซอร์ด้วยมาดิดิมาดิดิเดี๋ยวปิดท่านี้ก่อนโอเค ตามมาครับไม่โดนว่ะนี่โอ้โหเปลี่ยนเป็นค้อนกลางอากาศอีกกดผิดไปนิดนึง ไม่เป็นไรต่อเลย ทำการ slow ตีกระจกก่อน เตรียมตัวตายอีแก ชุดแรกไว้ครับล่วงครับผม ทีนี้ก็ได้เวลาตีกระจกแล้วมั้ง ร้อยกลับสู่สภาวะปกติก่อน นี่ไงครับกระจกร้าวเลยครับปิดฉากครับผมเรียบร้อย น่าจะมีแค่สองบานเนี่ยตีสวน damage ไป ทีนี้ก็ตายสาวสวยคนนี้ละตีตีเข้าไปไม่อยากจะฆ่าเลยจริงๆ แต่มันเป็นหน้าที่ของพี่ จะหนีไปไหนมาดิโอ้ยังเหลืออีกบานตรงกลางเว้ยโอ้โหยพลังนี่อะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอยืนแรกโอ้โหยืนแรกไม่ได้ว่ะ พลังเราไม่เป็นอมตะนะครับเจอทางเมื่อกี้เจอธนูไปแล้วกัน โอ้โหโอ้โห มีสวนมาอยู่เจอทางนี้หน่อยย่ายิงพลังพายุหมุน ได้อยู่ได้อยู่โอเคล่วงครับ ล่วงไปเลยครับเรียบร้อยเสร็จพี่ สามเหลี่ยมเฮ้ยกดผิดโอ้โหเมื่อกี้ ดันแบบหันไปมองนมซะก่อนกดผิดเลยทีเดียวแหมเอ้ยนี่ตีเข้าไปสู้กับผู้หญิงนี่สู้ยากจริงเออขึ้นไปทำไมเดี๋ยวมานี่มานี่ เอาใหม่ รอบนี้ใจเย็นครับ จะพยายามแบบไม่พูดมาก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อือหือจิ้มกระบาลพี่สาวตัวเองมาแล้ว เต็มตัวนี่ แทงกระบาลไปครับ มึงเข้าไปอยู่ด้วยกันเลยไป เรียบร้อย ต้องตีกระจกบานนี้ด้วยบานสุดท้ายครับจ้า ปิดฉาก โอ้โห สู้กันแบบเมามันเลยครับ แล้วก็มีที่ save เดี๋ยวเรา save ก่อนแล้วกัน โอเคครับ save เรียบร้อยไปดูกันต่อเลยนะครับ ข้างหน้าตรงนี้ปีนขึ้นไปได้ แล้วก็ตรงนี้มีประตูอยู่ โอเคสำรวจแล้วก็เขาเขียนว่าเป็น พวกคนนะครับที่ตีกันในศึกระหว่างไททันแล้วก็ ชาวโอลิมเปียนครับ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ประตูต่อไปเข้าได้ไหม ไม่ได้ครับเป็นวิญญาณที่เล่ร่อน แล้วก็ตื่นขึ้นมาท่ามกลางพวกซากศพนะครับรายล้อมตัวเขา โอเค อันสุดท้ายนี่ดูเหมือนว่าจะเป็นรูปดาวแล้วก็มีคนสามคนนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้อ่านไม่ทัน เขาเขียนว่านักเดินทางทั้งสาม กำลังมุ่งไปสู่ชะตาที่ไม่รู้จัก โอเค ไอ้สามคนนี้คือใครวะเนี่ย อาจจะเกี่ยวกับพวกเทพหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อาจจะเป็นซุสโพไซดอนแล้วก็ใครคนนึงว่าเฮดิสน่าจะประมาณนั้นครับ โอเคแล้วก็ตรงนี้มีของ ลงไปเก็บของก่อนเอาเฮ้ย ไม่ได้ว่ะ พอเวลากดลงมันก็ลงไปเลยนะครับ ไม่ได้ก็ไม่เอาละขี้เกียจไปหาวิธี โอเคข้ามไปเลยครับของอันนี้ เป็นแค่ red orb แล้วก็ตอนนี้เราได้ point มา หนึ่งหมื่น นะครับ มาดูกันดีกว่าว่าผมจะอัพอะไรดี ผมจะขอเล่นเป็นอาวุธที่อัพได้แล้วกัน หนึ่งหมื่น ใช่ไหมก็ จัดเป็นหอกไปแล้วกันครับ มันไม่แพงมาก แอล หนึ่ง โอ นะครับมีท่าใหม่ ท่าต่อไป หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ไม่ยากเท่าไหร่เลยก็เดี๋ยวเราเอาค้อนออกไปครับ เปลี่ยนมาเล่นหอกกันบ้าง แอล หนึ่ง โอ อ๋อเป็นแบบนี้ โอ้โหตัวหน้านี่แบบน่าเกลียดมากครับ มันบอกว่ามันเป็นผู้กำหนดชะตาของคนทุกคนนะครับผม แล้วก็เราเนี่ยไม่ควรที่จะทำลายโชคชะตา ไม่งั้นทุกอย่าง จะต้องสูญสิ้นไปหมดนะครับโอเค ไม่มีปัญหา เดี๋ยวก็รู้ มันน่าจะเป็นพี่คนโตของ Sister of Fate แน่นอน ตอนนี้เราฆ่าไปแล้วสองคนนะครับ โอเคมีศึกมาเลยกำลังรออยู่พอดีแค่สามคนเองเหรอโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวมีการกระโดดชาร์จจัดไปก่อน เหมือนจะแบ่งเป็นสองโซนนี่หว่าได้เลยชอบอยู่โอ้โหโอ้โห อย่าพึ่งอย่าพึ่งได้ใจไปเดี๋ยวตัวแรกตามไปก่อน จิ้มเวียง ตามด้วยหอกเลยครับลองหอกดูเฮ้ยอะไรถอยก่อนเจอทำไมหน่อยนี่จะทำไมโอ้โหไม่ได้ว่ะ ลองท่านี้หน่อย ไม่แรงเว้ยเฮ้ยขออีกทีนึงขออีกทีนึงเออ ได้อยู่ได้อยู่ แต่ไม่น่าจะไหวมั้งเนี่ยลองดูนะครับ โอเค อาวุธหลักไปก่อนแล้วกันเปิดท่าเล็กเลยมันเต็มอยู่พอดี จัดไปรัวๆ เข้ามาเข้ามาใครอยากตายเข้ามา เจอท่าพายุหน่อยดิ จัดพายุไปครับ ไม่มีสะทกสะท้านเลยวันนี้ ตีเข้าไป ปิดท่าก่อนแค่นี้พอโอเคหลบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเพิ่มอีกหนึ่งไอตัวใหญ่ ด้านนี้ดีกว่าด้านนี้น่าจะเหมาะกว่าโอเคเตรียมตัวตีเข้าไปล่วงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอหน่อย มานี่เออ ได้เวลาดึงหัวออกมา ที่เหลือเตรียมตัวรอ รอแป๊บนึงไม่นานมากสวนเข้าไป โอ้โหโอ้โหไม่ทันได้ดูตัวใหญ่เว้ยตัวใหญ่วิ่งช้าเลยนะครับจัดไปตามพี่บ้าง ถอยก่อน ผมว่าค้อนนี่เจ๋งกว่าตีเข้าไป อย่างน้อยๆก็ตีพวกตัวใหญ่นี่กระเด็นได้ครับ แต่ว่าไหนๆก็อัพหอกมาแล้วไงก็ต้องเล่นนะเออ หลบไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนได้เวลาเฮ้ยไม่ได้ผิดจังหวะไปนิดนึง เอาชุดนี้ก่อนแล้วกันตีเข้าไป ตัวใหญ่เสร็จแล้วนะครับ เอาตัวใหญ่ก่อนแล้วกันจิ้มเข้าไปหนู แล้วก็เด็ดหัวออกมา โอเคข้างหลังอย่าพึ่งอย่าพึ่งเข้ามา ตัวด้านหลังตีแต่ว่าไป counter attack ด้านหน้านะครับมาอีกแล้วจัดไปเอาให้กระเด็นเตรียมตัวเจอท่านี้หน่อยจิ้ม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 นี่ไม่ตายด้วยเว้ยเดี๋ยวขึ้นดีกว่าเดี๋ยวมีท่านี้ด้วย งัดท่ามาใช้ให้หมดปั่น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 กลางอากาศลงมาปั่นต่อด้านล่างอีกข้างหลังเดี๋ยวอย่าพึ่งเออกระเด็นไปเรียบร้อย จิ้มเวียงตาย มีเกตเวทให้นี่หว่าโอเคได้ มันต้องใช้สักหน่อยของฟรีต้องใช้เวทให้หมดนะครับมีคนขอไว้ใครขออะไรก็ได้อย่างนั้น channel นี้ทำตามใจคนดูย่ากระทืบไปเอาให้เละ หมดไหมหมดนะครับ จุดนี้มึงมามึงเตรียมตัวเจอได้เลยโอ้โหมาแบบนี้ชอบเลยพี่ชอบเลยชกรัวๆเตรียมตัวย่า ตายหนึ่ง โอ้ยไม่ตายว่ะไอ้นี่ไซเลนนี่ว่ะไซเลนมันตายยากครับ มาคู่กับเมดูซ่าอย่างนี้นี่บอกได้เลยว่าวุ่นหน่อยครับเดี๋ยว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 จัดไปเออชกรัวๆครับผมเตรียมตัวกระทืบพระสุธาตายไป มาอีกสองเอาเมดูซ่าก่อนแล้วกัน ตีเข้าไป เกตเต็มแล้วนี่หว่าสวนพลังเรียบร้อยเอาไซเลนก่อนตีไซเลนก่อนแล้วกัน เมดูซ่านี่กระจอกอยู่นะครับไม่ค่อยเก่ง โอเคเฮ้ยเดี๋ยวเปิดเล็กเลยดีกว่า พลังมันเต็มพอดีชิวๆ ตีเข้าไปตีเข้าไป เดี๋ยวค่อยใช้ท่าแผ่นดินไหวนะครับจังหวะนี้ขอจัดก่อน ตีเข้าไปเกตยังได้อยู่เกตยังได้อยู่ตีต่อเลย ไซเลนเป็นไงไซเลนเป็นไงเรียบร้อย ต่อด้วยเมดูซ่ากระเด็นไป มานี่อุ้ยกดผิดบล็อกก่อนอุ้ยติดท่าพายุหมุนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปโดนพลังแบบแช่แข็งเมื่อกี้เกือบไปเหมือนกันตีเข้าไปต่อด้วยท่าเลยทิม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  จัดไปนี่ชุดหนึ่งตาย เด็กตัวหนึ่งเดี๋ยวอะไรฮะ ไม่เท่าไหร่บล็อกไว้สวนตี กระจอกมากนี่ท่านี้ใช้ไม่ได้กับพี่หรอกน้อง โอเคเติมเลย <laughs> ผมตั้งใจแบบว่าจะเล่นให้เต็มที่นะครับเพื่อมาเติมอยู่แล้ว ไม่ได้สนใจว่าการบล็อกอะไรจะ perfect เท่าไหร่ มีเกตเติมเล็กด้วยดีกว่าเนี่ย เอาท่าเล็กดีกว่า เติมไปเลยแล้วกันครับ เปิดมาเรียบร้อย มาอีกละลอกหนึ่งโอเคอันนี้เป็นชุดเล็กนี่ชุดนี้ชิวๆบล็อกไว้สวนเข้าไป ไม่เท่าไหร่อีกหนึ่งที เข้ามาข้างหลังกล้าไหมข้างหลังอะฮะเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันมานี่จับมาก่อน แล้วก็เหวี่ยงใส่เพื่อนมัน เข้ามาเลยเข้ามาเลยโอ้โหโดนไปชุดหนึ่งข้างหลัง ไม่เป็นไร counter attack กระเด็น เสียเลือดนิดเดียวทีนี้เตรียมตัวจัดไปเอาให้กระเด็น เจอท่านี้หน่อยตีตีเข้าไปวิ่งมากระแทกโอ้โหไม่โดนเอาใหม่อุ้ยโอ้โห เจอท่าชาร์จนะครับ กันไม่ทัน บล็อกไว้ก่อนโอเคเสร็จอีกหนึ่งนะครับจิ้มไปเวียง ตายเรียบเหลืออีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายตัวนี้ไม่ตายใช่ไหม จิ้มไปแล้วก็เวียงยังรอดมาได้อีกเว้ยเดี๋ยวว่ะ โอเค เรียบร้อยไปแล้วครับ หมดหรือเปล่ายังไม่หมดไอตัวนี้มาเดี๋ยว ขออาวุธหน่อย มันต้องแย่งอาวุธมาเออ แล้วก็จัดท่าต่อเลยครับโอ้โหไม่โดนว่ะ เสียศูนย์เลยทีเดียว โอ้โหมิโนทอร์ก็มาเว้ยเออเยอรมันมึงมากันเยอะอย่างเงี้ยพี่ชอบ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นแย่งอาวุธก่อนไม่ได้ว่ะ พลาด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  มาชุนอารมณ์อะไรกันอยู่ตรงนี้วะเนี่ย จัดท่าเลยแล้วกันตีตีเข้าไปมาเด้ มั่วใช่ไหมอยากมั่วใช่ไหม ได้เลยเดี๋ยวจัดให้เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันไม่ค่อยชอบตัวนี้เท่าไหร่โอเคควงไปปั่นลงมา มาเกตยังได้อยู่มิโนทอร์น็อกไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ผมต้องจัดการในตัวหอกขึ้นก่อนกวนตีนมาก ฆ่าไป โอเคเสร็จเหลือมิโนทอร์หนึ่งเรียบร้อย มานี่ฟาดเข้าไป เมื่อกี้มันจะมีมาเพิ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันไม่ต้องรีบ นี่จัดไปหนูเตรียมตัวชกชกชก ใช้ท่านี้ดีกว่าเฮ้ยจ้าเอาให้กระเด็น ไม่ค่อยจะดุ้งเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ทำไมบาเรียนี่วุ่นวายจังวะเนี่ยมึงปล่อยมันเข้ามาหมดเลยก็ได้กูชิวๆอยู่ ปล่อยเข้ามาให้หมดเลยจัดท่าต่อชกชกชก เตรียมตัวเพื่อนจัดไปหนึ่งชุด ตายไปเรียบร้อยมิโนทอร์ต่อเลย เตรียมตัวย่าตีเข้าไปโอ้โหมีสวนมาได้ไม่เท่าไหร่ตายหนูมานี่ ฟาดเข้าไปก่อน ดึงมาดึงมา ดึงเข้ามานี่เรียบร้อย ยังไม่หมดแค่นี้ใช่ไหม หมดไหม ยังไม่หมดเลยครับโอเค ชุดเล็กมารอบนี้โอ้โหข้างหลังไม่ทันเห็นตีจัดไป counter attack ไอตัวนี้จับได้อยู่นี่หว่าเนี่ยจับมานี่ดิเฮ้ยจับไม่ได้ว่ะ มันมีตัวจับได้บางตัวนี่โอเคฟาดไปเวียงใส่ข้างหลังบล็อกก่อน ปั่นสวนปั่นสวนข้างหลังโอ้โห กดบล็อกไม่ได้มันติดท่าอยู่ จัดไป บล็อกก่อนเดี๋ยวเล่นหอกบ้างอุตส่าห์เอามาแล้วต้องจัดสักทีนึงโอ้โห ไม่ค่อยแบบโหดว่ะ โอเคไม่เป็นไร เล่นกันไปครับชิวๆไม่ซีเรียสบล็อกไว้สวนโอเคเสร็จมาดิ เหวี่ยงเข้าไป ตายพร้อมกันเลยครับ เหวี่ยงใส่แม่งเลย เรียบร้อย ข้างหน้ามีประตูอยู่ครับผม มาอีกชุดหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นชุดเล็กแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหมีตัวใหญ่มาด้วย ถอยก่อนถอยก่อน จับท่านี้ไป โอเค เก่งเหรอเก่งเหรอจัดไปชุดแรกชุดที่สองต่อเลยมีเกตให้กูจัดชุดใหญ่บอกแล้วชุดใหญ่แน่นอนเอาไปอีกหนึ่งที เตรียมตัว จัดไปเรียบร้อยโอเคมาปล่อยไข่ไปก่อน จิ้มหลัง จิ้มหัว ปิดฉาก ร้อยสองฮิตแล้วนะครับตอนนี้ กำลังดีจัดสายฟ้าโอ้โห ต้องเอาให้ถึงสองร้อยให้ได้จัดต่อเลยเปลี่ยนอาวุธก่อนโอเคหลบมายังได้อยู่ อย่าเพิ่งเบรกจัดต่อโอ้โหสองร้อยฮิตเลยครับจังหวะนี้ครับโคตรเยอะโคตรเยอะ ลุยกันต่อไปครับ เราเน้นฮิตอย่างเดียวครับผมตีเข้าไป ทิ้งมา โอ้โหเมื่อกี้ได้เท่าไหร่วะเนี่ยหมดซะก่อนไม่เป็นไรโอ้ยโดน เกรดเราหมดแล้วครับแต่ยังไหวอยู่เฮ้ยตีน โอ้โหใจเย็นๆใจเย็นเตรียมตัวเอ้ยอะไรสวนไป เรียบร้อย เลขสอง ตัวธรรมดาชิวๆครับตีสวนแรกโอ้โห ขนาดว่าแรกแรกไม่ได้เลยตัวเนี้ยกดตีนมากนะมึงมาดิ เหวี่ยงลงเหวไปเลยแล้วกันไม่ลงด้วยครับ มีแบบว่าไอ้รั้วนี่กันอยู่ เอาให้หมดเลยแล้วกันครับตอนนี้น่าจะเหลือแค่สองตัว ตีต่อโอ้โหโอ้โหข้างหลังลืมไป เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆเดี๋ยวจัดให้บล็อกไว้ แล้วก็ตีเข้าไป เจอท่านี้เลยจิ้มจิ้มจิ้มย่าไม่ได้เว้ยโอเคเรียบร้อย สถานการณ์เคลียร์ มีเลือดมีเกตเวทให้พอดี เติมเวทก่อนนะครับอะไรเนี่ย สิบห้า minute fight scene นะครับ เป็นการต่อสู้สิบห้านาทีเหรอ เออนานขนาดนั้นเลยเหรอเมื่อกี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเปิดประตูนี้ก่อนแล้วกันทำไงวะเนี่ย ต้องตีมือก่อนใช่ไหมเนี่ยโอเคแล้วก็เปิดตรงนี้เหรอ เปิดมาเปิดมา แล้วก็อีกมือหนึ่งคืออันนี้ เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งนะโอเคเรียบร้อย ใช่หรือเปล่า เปิดประตูได้เลยครับ ตรงกลางนี่คืออะไร
Clotho weaves the thread of life
โคโทเป็นผู้ทอได้และก็กำหนดชะตาชีวิตของ
every mortal, god, and titan.
มนุษย์ทุกๆคนนะครับ
Find your thread,
พระเจ้าและก็ไททัน ด้วย
and you will be able to control the mirrors of their fates,
เราจะต้องตามหา ได้เพื่อใช้ในการควบคุมกระจกแห่งโชคชะตาครับ
the source of their power, and use them as a gateway to return to the time when Zeus betrayed you.
ด้วยพลังของมันเนี่ย เราจะสามารถใช้เป็น ประตูเพื่อกลับไปยังเวลาที่ซุดทำการหักหลังเราได้ เดี๋ยวเรามาต่อใน part หน้าดีกว่าครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับเกม God of War ก็ฝากกดไลค์คนละทีเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสวัสดีครับ